โอ้โหไปเลยไปไหนก็ไปใครผมไม่ว่าเลยใครใครอยากไปไหนไป
ถ้าพลเอกประยุทธ์ไปก็ไม่ห้ามใช่ไหมคะ
ไม่ห้ามผมไม่ห้ามใครทั้งนั้นนะเออเอาก็คุณก็มาเป็นผมดิ เอาว่าไง เอาก็ก็ตอบไปแล้วไม่พูดแล้วมันถามมันถามซาก
เรื่องในพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ฮะ
ของท่านได้คุยกับท่านนายกหรือยังคะ
ไม่คุยไม่คุยเป็นเรื่องของท่านนายกตัดสินใจ
มีกระแสข่าวว่าจะเตรียมย้ายไปรวม
อันนั้นเป็นเรื่องของท่านนายกต้องไปถามนายกไปถามอะไรผมแล้ว ไม่คุย
แล้วแคนดิเดตนายกของพรรคเราล่ะคะได้มีการคุยกันบ้าง
ยังไม่คุยยังไม่ได้ประชุมเลยยังไหมครับ
คุยรอคุยเมื่อไหร่คะ
เอาก็มันจะบอกคุณไงผมก็ยังไม่ได้นัดเลยต้องมีนัดต้องนัดสมาชิกพรรคกรรมการบริหารพรรคประชุม
ด้วยความเป็นพี่น้องกันกับท่านนายกทำไมไม่คุยกันให้ชัดเจนจะได้วางแนวทางการเดินได้
เออเอาก็คุณก็มาเป็นผมดิ
อ้าว
แสดง
ทำไม
บางทีอาจจะต้องรอความชัดเจนนาน
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ว่าไปการเมืองก็ว่าไปเอา
ท่านกับ
เอาเรื่องอื่นนี่
ท่านกับนายกจะไม่แยกกันเดินกันใช่ไหมคะจะไม่แยกกัน
แต่แต่มี
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมผมไม่ก็ก็อยู่ด้วยกันทุกวันน่ะไม่ไม่เป็นไรแต่ว่าไม่พูดเรื่องนี้
สามปอจะไม่แยกจากกันนะหรือว่า
มันไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไปไม่แยกหรอกก็ก็จะไปแยกไงก็สนิทกันมาตั้งสี่ห้าสิบปี
ก็ดูเหมือนจะแยกนะกับท่านรอง
อ๋อก็ก็แยกก็แยกไปไม่เป็นไร
แยกกันเดินรวมกันตีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ผมไม่รู้ ก็เอาเรื่องอื่นว่าไง
ลูกพรรคพลังประชารัฐออกมาพูดเองอะค่ะว่าพลเอกประยุทธ์ขาดไม่ได้แล้ว
อะไรนะ
ลูกพรรคพลังประชารัฐออกมา
ไม่อันนี้ไม่รู้ อันนี้เป็นเรื่องของลูกพรรคก็เป็นเรื่องบุคคลและเป็นเรื่องของไม่ใช่นโยบายพรรค
หัวหน้าพรรคต้องประเมินไหมคะว่าคนที่เราจะเสนอเป็นแคนดิเดตนายกเรื่องคะแนนนิยม
เป็นเรื่องของสมาชิกพรรคไม่ใช่เรื่องของผม
ท่านค่ะแต่ว่าถ้าหากพลเอกประยุทธ์ท่านไม่อยู่พลังประชารัฐแล้วก็อาจจะขนสสพลังประชารัฐไปด้วยเนี่ยค่ะท่านค่ะจะ
โอ้โหไปเลยไปไหนก็ไปใครผมไม่ว่าเลยใครใครอยากไปไหนไปเป็นเรื่องของตัวบุคคล
ถ้าพลเอกประยุทธ์ไปก็ไม่ห้ามใช่ไหมคะ
ไม่ห้ามผมไม่ห้ามใครทั้งนั้นนะ
และและถ้าร้อยเอกธรรมนัสจะกลับมาพลังประชารัฐได้ไหมคะ
ไม่รู้ผมไม่รู้อันนี้ต้องถามต้องถามพรรค ต้องถามพรรคไม่ใช่ถามตัวผมผมทำอะไรได้
มีการติดต่อมาแล้วยังคะ
นะ ต้อง ยังไม่ติดต่อ ก็ต้องถามพรรค มันเพราะอยู่กันเราทำงานกันด้วยพรรค แล้วจะทำอะไรอ่ะ เออ
ต้องลองดูดูเหมือนสดใสเหมือนเคลียร์ปัญหาอะไรหลายๆอย่าง
เขาไม่ต้องเคลียร์ก็ผมก็มาตอบด้วยตรงความตรงตรงไปตรงมาอย่างเงี้ย
เพื่อสยบข่าวลือทั้งหมด
เออก็ก็ตอบตรงไปตรงมาทั้งหมดมันสยบกันเลยล่ะก็อย่างนี้ก็คุณเขียนกันไปเองแค่นั้นน่ะ
มีการคาดการณ์เรื่องพลังประชารัฐกับเพื่อไทย
ท่านได้คุยกับคุณหญิงพจมานบ้างไหมบ้างไหมคะ
ไม่เคย
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง